อ๋อไม่เจอใช่ไหม
รักกันหรือเปล่าให้ดูว่ายัง
รักกันมาตั้งนานแล้วครับ4 6 4 9ที่แล้ว ตอบเองเลย
มีใจแหละมีใจ
เป็นเรื่องตั้งแต่ อดีต จนมาเจอกันในปัจจุบันมาเจอกันใน การฝึก พิเศษ ก็ มีหลายๆอย่างที่น่าติดตามที่ปัจจุบัน
ก็ยังไหลทำไป
พวกเราอยากจะว่า เป็นการรับฟัง เรื่องที่ใน EP ต่างๆนะครับต้องติดตามว่าพวกเราเนี่ยจะเป็นเรื่องเป็นยังไงบอกเลยว่าค่อนข้างแตกต่าง
ได้ไง
เฮ้ย
ลงไม้ลงมือ
ก็มาดัน
ครับ
มาเป็นตัวนี้
มาเป็น สาย ซึ่งจริงๆแล้วคุณได้ดูเองคน เป็นดีเลย นี่ดีกว่าเพิ่งเปิดตัวไป
ล่าสุดเลยนะครับ EP 2ไป ตอนแรกเขาอาจจะได้กลับมาแบบ แล้วก็ตัดทิ้งไปแบบ สั่น
ว่าก็จะมาดี
ว่าจะมาดีหรือเปล่าแล้วว่าจะมาทำไม ทางที่ไปชมที่นั่นชื่อสาม
เกิดชวนเรียกมารับคนนั้น
เข้า
ไม่ได้คือรับจ็อบเสริมใช่ไหม
แต่
ใช่ ไม่ใช่เหรอ
อะไร ไม่แต่ผมเห็นคุณอ่ะ
ครับ
แบบว่าเข้ม
ใช่ใช่
ฝั่ง ใช่ไหม
เข้าห้องน้ำดีกว่า
แล้ว เลยก็มีแผนลอยฟ้าด้วย
นั้นต้องติดตามกันต่อ
ใช่
คนอื่นเขาตกใจกันหมด
ตกใจจริงนะ
ใจจริง
ตกใจจริงนะ
ปิดนะ
ใช่ครับ อ๋อ
แม่
ก็คนชื่นชอบเยอะครับ
คนที่ชอบ
ใช่ใช่คนชอบฉากนั้นเยอะขอบคุณครับ เขินกัน
ในเรื่องชื่ออะไรนะครับ
ใหญ่
ใหญ่ชื่ออะไร
เยอะเยอะหน่อย
มันช่วย
โอเค
แข็งแรงมาก ตอนถ่ายก็คือ ปกติ ขั้นต่ำเลย
เอาจริงๆนะคือที่ผมบอกคนตั้งแต่วันถ่ายแล้วผมมันฝากคุณหนูไม่เป็น มันพูดก่อนว่า มันภาพไม่เป็น แล้วคือมันต้องเดินไปม้วนต่อนะครับ มันถามไปถามพี่บีว่า มัดยังไงมัดไม่เป็นเพราะมันต้องม้วนมันหลุด มันมัดไม่ทันก็เลยม้วนลง
มันหลุด
ลงเนี้ยแบบม้วนเก่งนะครับแล้วออกมาก็เลยสั้นก็ไม่คิดว่ามันจะสั้นขนาดนั้น แต่ก็ขอบคุณที่คนที่ชอบ ก็ลงไปถึงนั่นก็ต้องมี
สาบาน
ไม่ได้เลยจริง
เขาไม่ได้ตั้งใจจะต้อง
กลัวกลัวมันหลุด กลัวมันหลุดจริงๆ ถ้าตั้งใจน่าจะลงไป
เอาคุณหนูให้คนอื่นได้ถูกบ้าง
เป็นซีนที่คุณ
ก็ขอบคุณครับ
เห็นซัมติ้งมาแชร์เลย
ใช่ใช่
ว่าเป็น
ใจ ว่ามีเรื่อง มา คนเขาจะเห็นในภาพของเราว่าเรา จะต้องไปเจอกับอะไร
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตกล้องนี้ด้วยนะครับขออนุญาตกล้องนี้ด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้เลยครับ ขอบคุณครับมาครับ
ที่
ครับครับโอเคครับครับ
ขอบคุณเลยนะคุณ ปีก็
นี่นะก่อนกันบ้าง
เรียกว่ากลับไปแล้ว อินเสิร์ตมา
บิลลี่
อะไร
ไม่เสร็จ ไป
โอเค